เดี๋ยวพี่เบิ้ลก็พูดใต้เก่งขึ้นแล้วค่ะเพราะตอนนี้ทางบ้านหนูพูพี่เบิ้ลแล้ว
ใช่เจอคุณย่าแล้ว คุณย่าบอกไม่ปล่อยเลยคุณย่าจับอย่างเงี้ย
ใช่วันนั้น วัน Final Chapter ที่บ้านหนูมากันแล้วถ่ายรูปกับหนูเสร็จปุ๊บเขาไม่ยอมกลับกันก่อนเพราะเขาจะรอเจอพี่เบิ้ลให้ได้ แล้วพอเขาเจอพี่เบิ้ลปุ๊บ ไม่มีใครสนหนูเลยแบบว่าหนูก็คือกลายเป็นแบบว่าหมาหัวเน่าแล้ว ทุกคนก็คือแบบ
โอ้ยแต่ไม่มาหัวเน่าสำหรับพี่นะคะ
ระยะระยะ ระยะเอ้ย ระยะก็แบบว่า เออแบบเออต้องให้ได้แบบพี่เบิ้ลนะต้องอย่างเงี้ยพี่เบิ้ลนะอะไรอย่างเงี้ยย่าบอกว่าไม่ให้มีแฟนก่อน แต่ว่าถ้าจะมีอ่ะ แบบต้องพี่เบิ้ล
ญาติรับรู้ญาติรับรู้
ย่ารับรู้
ญาติรับรู้แล้ว
แล้วย่าชอบมาก
ทำไงคะถ้าพี่หัวใจวาย
แต่หนูแบบ
ไก่ตื่น
เกิดอะไรขึ้นคะ
อ๋อไก่ตื่นโอ้ตกใจเลยอะตกใจเลยอะ
ไก่ตื่น
ไก่ตื่นไอ้บ้า
ผายปอดผายปอด
ใช่เขานอนนิ่งมากเลยอะตอนอยู่กับหนูอะเขานอนนิ่งมาก
ก็ถ้าไม่นิ่งเนี่ยมันก็จะเผลอแบบ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เอาพี่อะพร้อมไงพี่พร้อมไงถึงให้น้องมานอนข้างๆอะ
ไม่ หนูหลับไปอ่ะพี่ว่ายังไม่ทันอาบน้ำเลย
ก็พี่บอกแล้วพี่อยากมองหนูนาน
จริง buddy อะไรอย่างเงี้ยให้ก็ได้ค่ะ
ๆแล้วเราเป็นมากกว่า buddy เนาะ
ว้าย
partner
เป็นไรเอ่ย
partner partner
ไม่เราถามเฉยๆไงเราถาม
พี่ใหม่เม้นว่าคอมเมนต์จบ
เออจิ้มใจจบเออจิ้ม
จิ้มใจจบ จิ้มใจจบ
เออจิ้ม
จิ้มใจจบ
เออจิ้มใจจบได้
เต้นด้วย เต้นเก่งมากเลยล่ะ
เออ
เออเลย ไปไง
C walk C walk
เฮ้ยใช่
ซีวอล์กซีวอล์ก
นี่
เออ
ลูน่าตั้งใจให้
กลิ่นมันหอมจริงๆนะคือหนูชอบกลิ่นนี้มากหนูเป็นคนมีเทียนหอมเยอะมากหนูเป็นคนชอบให้ห้องหอม
แล้วกลิ่นพี่ล่ะคะ
ยังไม่ได้ดมยังไม่ได้ดม ก็พี่เขาให้ทาหนูก่อนอะ
อ๋อ
ว้ายไอ้บ้า ไอ้บ้า
ที่สำคัญหนูอะชอบมัดใจเขาไงหนูก็เลยต้องบำรุงตลอด
ทุกคนใช้อันนี้มัดใจได้นะ
อะไรนะคะ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ยางลูน่าสามารถมัดใจได้เหมือนกัน
อยากรู้หน้ามัดใจได้